มาตรงนี้เลย มาตรงนี้ มาตรงนี้ มานี่ รถ มานี่ มานี่ มาร่มๆ นี่ มานี่ด่าง มาร่มนี่ ไปนู่นไม่ได้ รถเยอะ รถเยอะจัง เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยว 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 รถเยอะจังเลย มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ฮะ ตัวอ้อนน่ะ อ้อนพ่อด่างเลย เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยว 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 เก้งมาดูก้า โห ตาเสียไปแล้ว ไม่มีลูกตาแล้ว ปวดไหมเก้ง เก้งปวดไหม เก้งปวดตาไหม แดงเป็นเลือดเป็นเนื้อไปแล้ว ดูหน้าสะล่อนมา หน้าสะล่อนสะแล่น เดี๋ยว หน้าสะล่อนสะแล่น อื้อหือ โอ้โห เหยียบอีกแล้ว ไอ้ดำ อย่าเหยียบกางเกง หมดเด้อ หนูหิวป่ะ อีหนูหิวยัง หนูหิวข้าวยัง แม่ซื้อลูกชิ้นมาเด้อ ลูกมากลับมากินยานะ กินยานะ รู้ป่ะ อีหนูกิน อ้าว อ่ะ อีหนูอ่ะ อย่าแย่งน้อง อย่าแย่งน้อง ไป อ่ะ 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 พี่เก้ง อ่ะ ได้พี่ด่างอ่ะ โอ้โห เหยียบรถเลย หิวไง หือ พี่เก้ง เอ้ย พี่ด่างหิว เสือไหน พี่เก้งไปไหนแล้ว หือ พี่เก้งไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย อีหนูกินเก่งจังวะ อีหนูมันกินเก่งจังวะ หมดไวจัง หิวเหรอ มาอยู่กันทางนี้ก็ดีแล้ว นู่นนะรถเยอะจังเลย รู้ไหม มาอยู่ทางเนี้ยไม่มีรถดี แม่ข้าวเม็ดปนนั่นน่ะ กินข้าวเม็ดค่ะ ด่างกินให้หมดนะข้าวเม็ดเนี่ย หนูอิ่มเปล่า มันท้องหรือมันอ้วนวะเนี่ย ฮะ อีหนูท้องเหรอ เหรอ เจ๊เก้งหมดแล้ว สงสารตามจังเลยเก้งเอ้ย เป็นเนื้อไปแล้ว ไม่มีลูกกะตาแล้ว